สวัสดีครับเชอร์แคนเชอร์ครับผมวิดีโอนี้ก็เอาโลกสายธนูไฮบริดนี้ครับมาล่าที่ พีระมิดชั้นสองนั่นเองนะเออพีระมิดชั้นสองเนี่ยมาล่าที่พีระมิดชั้นสองครึ่งชั่วโมงนั่นเอง ก็ลองมาล่าดูเนี่ยว่าตัวนี้ไม่จะทำเงินไม่ได้เท่าไหร่เนี่ยโดยของสวมใส่แบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับก็ล่าไปครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละนั่นเองนะแล้วก็ไปดู preview ตอนล่ากันสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมจะเร่ง speed วิดีโอด้วยนั่นเองนะอ่ะแล้วก็ ใส่ของไฮบริดก็แนะนำไฮบริดไปแล้วนะครับอ่ะแนะนำ item กับ status แล้วก็ skill ไปแล้วนั่นเองนะในวิดีโอที่แล้วนะครับ อ่ะคราวนี้ก็จะมาฟาร์มเลยนั่นเองนะ rogue สายธนูแบบไฮบริดนะครับสายลูกผสมเลยเองนะผมก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ได้ขยะมาแล้วเองแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปขายขยะกันนะไปก่อนที่เราจะรู้ยอดเงินว่ามันจะได้ขายได้เท่าไหร่เนี่ยเราไปดู preview ในการตีของผมกันก่อนเองนะไปกันเลยไป
ท่านผู้ที่ไร้ร่างกายของเธอมีเพียงดวงดาวที่ลอยอยู่บนฟ้าหรือเป็นเรื่องในคืนที่เธอหายไปสิ่งที่สุดที่ดวงดาวไม่บอกเรื่องของเธอไม่รู้ว่าเธออยู่กับใครไม่รู้ว่าเธอจะมองใครรู้อย่างเดียวคืออยากกอดเธอครั้งสุดท้าย แสงจันทร์ส่องแสงกระทบตาและคราบน้ำตากระทบใจสมองเห็นภาพเธอไม่หายไปกระซิบบอกเธอไม่ได้เพราะได้แต่น้ำไหลท่วมปากและเลือดไหลท่วมใจสมองหยุดทำงานฉันใดตอนเห็นภาพเธอจากไป ลายวัดแสงกระทา ลงลงวนวนวน เพราะกระสุนจุดสามห้าเจ็ดวางอยู่ข้างขวา และปืนบรรจุกระสุนและวางอยู่ข้างซ้ายพร้อมรูปเธอกระจัดกระจายที่ได้ขอเธอเพียงแค่เธอเดียวโปรดดวงจันทร์เธอไม่อยากให้ฉันตายโปรดส่งเธอคืนมา ภาพยังติดตาในสมองหัวใจเรียกร้องและคอยหาเมื่อเอิมไปไขว่คว้าหวังจะกอดเธอให้ได้จากภาพลวงตาริมฝีปากที่อ่อนนุ่มฉันยังไม่ลืมรสจูบที่เธอทิ้งไว้ขอสัมผัสอีกทีได้ไหมที่ริมฝีปากเธอ ไรเวทคาเธอ ลงมาลอยบนจันทร์ พร้อมกระสุนจุดสามห้าเจ็ดวางอยู่ข้างขวา และปืนบรรจุกระสุนและวาง อยู่ข้างซ้ายพร้อมรูปเธอกระจัดกระจายจะไร้ค่าเธอเพียงแค่ข้างเดียว
โอเค คราวนี้ก็ไปดู พี วี กันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ก็ไปขายขยะกันนะครับ ภาพภาพภาพที่นี่เนี่ย เดี๋ยวก่อนผมลืมแนะนำไอ้นั่นเลยอันเนี้ย แนะนำ แนะนำพีรามิดชั้นสองเลยเนี่ย เอาตายเลยเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย ผมลืมแนะนำพีรามิดชั้นสองเลยอันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปก่อนเนี่ยตัดช่วงนี้ไปก่อนเดินเข้าไปเดินเข้าไปแนะนำพีรามิดชั้นสองก่อน โอเค ก็มาถึงพีรามิดชั้นสองแล้วเนี่ยพีรามิดชั้นสองมีตัวอะไรบ้างเนี่ยก็มาดูกัน พีรามิดชั้นสองเนี่ย มีตัวขาวแดงนะครับ ขาวแดงก็การ์ดมันการ์ดมันมีราคานะครับ การ์ดมันสามารถไอ้นี่ตีท่าน้ำแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไว้ตีพวกท่าน้ำอะไรนะการ์ดขาวแดงนะครับ อ่าแล้วก็ตัวที่เราคุ้นเคยนะครับ Soldier Skeleton นั่นเองนะ ใส่แบบอาวุธแล้วคลีบวกเก้านะครับ แอดแอดชอบแอดชอบจริงๆเลยนะเนี่ยการ์ดใบนี้เนี่ย อ่ะ แล้วก็อีกตัวนี้ก็คือ Archer Skeleton นะครับ อีกตัวนี้ก็คือ Archer Skeleton นั่นเองนะ อ่ะที่การ์ดมันก็สามารถยิงตีระยะไกลได้ แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ เอ่อที่ทุกคนต้องการเลยเนี่ยเป็นการ์ดสองใบที่ทุกคนต้องการนะครับ ไอ้ skeleton สองตัวนี้นี่ใครๆก็ต้องการอย่างนะการ์ดแบบนี้มันแพงเนี่ยอ่าทั้ง Archer แล้วก็ Soldier Skeleton การ์ดแพงคาวแดงก็คาวแดงก็มีราคาเนี่ย การ์ดแพงทั้งสามตัวเลยเองนะมีโพโพลิงมี มีโพโพลิงมาด้วยเนี่ยเอาไว้เก็บ ชอบชอบแย่งเราเก็บขยะเนี่ย ก็มีเท่านี้เนี่ย อ่าแล้วก็ที่นี่มันมักตกนี่เนี่ยไอตัว Archer Skeleton เนี่ย มักตกนี่เนี่ย มักตกธนูปริศนาเองนะ เป็นธนูราคาถูกเนี่ยที่มันชอบตกนี่ ก็ขายได้ราคาเหมือนกันเลย ขายได้นี้หน่อยเนี่ย อ่ะ แล้วก็ขยะมันก็จะมีแบบกระดูกนั่นเองนะ skele bone เนี่ยกระดูกของ skeleton นี่เองนะ ก็คือมันขายได้ร้อยกว่าๆนั่นเองนะแล้วก็มีปีกค้างคาวเนี่ย ปีกขาวแดงแล้วก็เขี้ยวขาวแดงเนี่ย อ่ะมีเท่านี้เนี่ยขยะมันมีน้อยมากเลยเนี่ยในแบบนี้ ขยะน้อยมากเลยเนี่ย แล้วก็มีมันชอบตก red herb ด้วยเนี่ย นะก็มีเท่านี้เนี่ยลองไปขายกันดูเนี่ยว่ามันขายได้เท่าไหร่เองนะ เดี๋ยวเอาพ่อค้าไปขายเนี่ย ว่ามันจะ โอ ซี ดี ซี เท่าไหร่เองนะ เดี๋ยวกันนะ ผมดูขยะในนี้ก่อน โอเคโอเคโอเคอยู่ในนี้นะครับ อันนี้ห้าสิบสี่อันใช่ไหม องุ่นสามนะครับแล้วก็ red herb ห้าสิบสี่อันแล้วก็องุ่นสามนะครับแล้วก็โบ โบ อ่าแล้วก็มีเท่านี้นะครับก็เข้าตัวพ่อค้ากันเลยดีกว่า แล้วก็มีที่หน้ามันตกโอลีเล็กด้วยนะครับไอตัว skeleton พวกนั้นเนี่ยตกโอลีเล็กด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผม แต่โอกาสตกก็ไม่ได้เยอะอะโอกาสตกน้อยเนี่ยแต่มันก็ตกโอลีเล็กเนี่ย โอกาสตกไม่เยอะมากเท่าไหร่เองนะ อ่ะแล้วก็มาดูตัวนี้เนี่ย เอาแว่นขยายมาสองด้วยเองนะ เขานอนหลับกันเต็มไปหมดเลยเนี่ย มีคนชอบหักไม้ผีตรงนี้เนี่ย คนรับของนี่ก็ต้องมานั่งชุบกันตลอดเวลาเลยเองนะ นะลองไปขายกันดูเนี่ย ปั๊บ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  ไอ้นี่แร่แร่แร่สีม่วงขายได้สิบแปดบาทเองเนี่ยกระดูก โอ ซี ดี ซี แล้วขายได้ร้อยเจ็ด zeny เนี่ย ร้อยเจ็ด zeny เองอ่ะขายได้เท่าไหร่สามหมื่นห้าเนี่ย อันนี้ก็ขายได้แพงหน่อยเองนะ ไอ้ของสติ๊กกี้ มูคุชอะไรสักอย่างมูคัชอะไรสักอย่างเนี่ย ก็ขายสามสองเนี่ยแล้วก็ปีกค้างคาวขายเจ็ดสิบแปดเนี่ย ก็มีเพชรมาหน่อยตกจะให้คาวแดงเนี่ย ธนูขายได้หกร้อยยี่สิบ หกร้อยยี่สิบเนี่ย red herb ขายได้สิบเอ็ดเนี่ย แล้วก็โอลี่หนึ่งอัน เดี๋ยวผมลืมเก็บเงินไว้ในคลัง ขายไปเนี่ย ปั๊บ แล้วก็เอาองุ่นไปขายด้วยเนี่ยนะ ถ้ามีคนรับองุ่นเนี่ยมีใครรับองุ่นไหม องุ่นเนี่ยองุ่นรับร้อยห้าสิบเนี่ย องุ่นโตจากโพโพลิงนั่นเองนะ แล้วก็มีอะไรอีก มีโอลิเนี่ย โอลิตายกันหมดเลยเฮ้ย <laughs> โอลิโยนไหน ลงไปนอนกันหมดแล้วเนี่ย แต่โอลิก็ขอไม่นับกันแล้วกันนะเพราะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นอยู่ที่ดวงเนี่ยเผื่อโอลิไม่ตกเองนะโอลิขอไม่นับก็มาเปิดราคากันเลยดีกว่าเนี่ยว่า มันขายได้ประมาณเท่าไหร่เองนะสำหรับครึ่งชั่วโมงที่ฟาร์มใน map map นี้ชั้นสองนะครับ map ของ skeleton เลยเองนะ ชับชับ ครึ่งชั่วโมงได้ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเนี่ยผมมีแต่ VIP นะ ไม่ได้กดกำไม่ได้กดมะละกอไม่ได้กดอะไรเลยเนี่ยมี VIP อย่างเดียวเลย แล้วก็มาล่าเนี่ยได้ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองนะต่อครึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็ตกชั่วโมงละหนึ่งแสน zeny เนี่ย จอลาวนั้นเนี่ยชั่วโมงละแสนเนี่ยชั่วโมงละแสน zeny แต่มันได้ลุ้นการ์ดเนี่ย ถ้าการ์ดตกมาก็เฮเลยเองนะ การ์ดตกมาก็มีเฮเลยเนี่ย การ์ดตกมาเฮดังๆเลยนั่นเองนะ อ่ะ ก็ได้ข้อสรุปไปแล้วสำหรับ แบบนี้เดี๋ยววิดีโอหน้าไป ไปล่ามอมมี่กันต่อนั่นเองนะ อีกชั้นจีพีปีนี้ชั้นสามนะครับ ผมก็ทำเป็นซีรีส์ซีรีส์ของไอ้ rogue สายธนูไฮบริดตัวเนี้ย ให้ครบทุก map เลยนะครับ ก็ map ละครึ่งชั่วโมงเนอะเพื่อไปดูเพื่อเป็นแนวทางอ่ะผมอยากทำเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็บทสรุปมันเอาไว้นะครับ จะได้ จะได้ดูแล้ว อ่าเป็นแนวทางได้นั่นเองนะหรือเป็น guideline เนี่ยโอเค แล้วก็เจอวิดีโอหน้าเนี่ยวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย